สวัสดีจ้าเพื่อนๆ FC สุขุสุคนจ้าทั่วโลกทั่วประเทศนะจ้านะจ้ามาอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาทำอะไรวะติ <laughs> เดิมๆคือเก่าละจ้า นี่มื้อนี้จะเฮ็ด น้ำปลาร้าจ้ะต้มน้ำปลาร้ากินกับขนมจีน5สีแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่4สี <laughs> เฮ้ยเหลือแค่3สีเนาะเขียวเหลืองแล้วก็ม่วงแล้วก็ชมพูอ่อนๆต้มน้ำต้มน้ำต้มน้ำ ต้มน้ำปลาร้าจ้ะนี่น้ำเปล่าๆแล้วก็ใส่เครื่องลงไปนี่ทำกินเอง <laughs> อุ้ยหล่นหล่นหล่น sorry sorry เห็นปะจ้าจะต้มน้ำปลาร้าใส่กระชายใส่กระเทียมใส่ กระเทียมใส่กระชาย สับๆนะจ๊ะแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็หอมนิดหน่อยใส่ซอยนิดหน่อยจ้ะนิดหน่อยแล้วก็จะใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่น้ำปลาร้า ว่าไงน้องเหมียว นี่ใส่น้ำปลาร้าลงไปจะต้มน้ำปลาร้าซาวขนมจีน สีสันสวยๆใส่แค่นี้พอเดี๋ยวเค็ม <laughs> นี่จ้า จะซาวขนมจีนนะจ๊ะ หวังว่าเจ้านายคงไม่โผล่มาตอนนี้นะ กำลังต้มน้ำปลาร้าหอมๆอยู่เนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งมาเด้อ เที่ยงเที่ยงจ้ะเพื่อนๆจ้า มาเด้อกินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าปลาร้า ก็จะต้มให้เดือดๆก่อนนะคะต้มให้เดือดๆให้เครื่องมันนุ่มๆเข้ากับเนื้อเข้ากับน้ำเข้ากับเนื้อเนาะ แล้วเราก็จะมาซาวขนมจีนกัน ขนมจีนมีผักด้วยนะโอ้เสียดายไม่ได้เก็บกระถิน ไม่ได้ไปเก็บกระถินแต่ไม่เป็นไรกินเท่าที่มีนี่แหละไม่ว่าง ต้มน้ำปลาร้า <laughs> ซาวขนมจีน ขนมจีนกันนี่สีสวยๆนี่จ้ะ เอาว่างสักหน่อยเนาะ ปลาร้า ปลาร้าหอมๆอุ้ยปลาร้าปลากระดี เก็บดีๆก่อนเดี๋ยวกินจะออกมา ปลาร้าปลากระดี กับขนมจีนหลากสี ใส่ผักก่อนจ้าผักก็เท่าที่มีจ้า ใส่อะไรดีเนาะใส่ถาดใส่ถาด กินเป็นถาดเลยก็จะดีนะ หาก่อน <laughs> ดูหม้อแกงไปก่อนนะจ๊ะ <laughs> ดูหม้อแกงเอ้ยหม้อต้มน้ำปลาร้าไปก่อนเด้อ ไข่ต้มด้วยไข่เค็มก็มี ไข่อะไรดี ทั้งไข่เค็มไข่ต้ม ต้มน้ำปลาร้าให้ได้ที่ก่อนแล้วก็ปรุงรสซะหน่อยนะจ๊ะดูชิมก่อนว่าเค็มชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง <laughs> จะได้ปรุงถูก ซาวน้ำปลาร้าแล้ววันนี้ ยังจืดอยู่เลย ใส่คนอลงไปจักหน่อยก็ดี ผงปรุงรสจ้า แล้วก็ชูรสขาดไม่ได้ถ้าทำน้ำยานะจ้าไม่ใส่น้ำตาล ใส่ชูรสสักหน่อยเลย ต้มจะให้น้ำปลาร้าสุกจ้าจะเอามาราดแล้วก็ใส่พริกผง ชูรสลงไปด้วย จะได้แซ่บๆ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะจ้า มีแตงกวา มีแตงกวามีแตงกวา ดูแกงก่อน น่ากินบ่นี่กำลังเดือด อันนี้ก็จะเตรียมถาดเลยจ้ะเตรียมเป็นถาดเลยจ้ะ ก็จะมาเตรียม จีนนะจ๊ะก็ใส่ผักด้วยซอยผักซะหน่อย โอ้เสียดายไม่ไปเก็บ <laughs> ไม่ได้ไปเก็บกระถิน เอาเถอะ กินเท่าที่มีนี่แหละ ผักก็เยอะแยะอยู่ ไข่ต้มก็มีไข่เค็มก็มี แตงกวาก็เยอะ ขาดไม่ได้ แตงกวากินกับไอ้นั่น <laughs> ผักแป้นก็หลายๆบ่ได้ไปเก็บนะ <laughs> มีทุกอย่างจ้ะแต่บ่ได้เตรียมพร้อม บ่ได้เตรียมพร้อมนะจ๊ะถึงเวลาก็เตรียมกินเลยโอ้ยแมวจ๋าดิ มีไข่ต้มด้วย ต้ม ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจเฮ็ดกับข้าวแล้วจ้ะบ่ไลฟ์สดเลยจ้ะ เพราะว่าไม่มีเวลา อาจจะไลฟ์แต่เสาร์อาทิตย์เด้อจ้ะ เสาร์อาทิตย์เจอกันเด้อจ้ะเด้อไลฟ์สดไลฟ์สดที่เสาร์อาทิตย์แต่วันธรรมดาขอบายจ้ะขอบาย จะคลิปนะจ้ะเนาะ จะคลิปตะพึดตะพื้อจ้ะดีบ่ดีก็เบิ่งแน่เด้อจ้ะทุกคู่ทุกคน อันนี้ก็สิเฮ็ดกินเองโอ้ยหน่อยแมวก็เลยของแข็งของขา แมวก็ได้ อยากได้บักถั่วเนาะ ถั่วไหม มีบ่นอ มีบ่นอ ถั่วฝักยาวเราก็มีอยู่แล้วนะ เมื่อวานนี้ซื้อมา ไม่ได้เตรียมพร้อมนะจ๊ะ ก็เลยฉุกละหุกนิดหน่อย <laughs> ทำอะไรไม่ได้เตรียมพร้อม อยากกินก็จะต้มกินเลยนี่แหละ น้ำปลาร้า ต้มแล้วก็กินเลย ถั่วฝักยาวนิดหน่อย หั่นเป็นท่อนๆ นี้แหละ เอาง่ายๆ จ้ะ ไม่ต้องพิถีพิถัน แต่ถ้ามีเวลาก็พิถีพิถันได้นะจ๊ะทุกคน ป้าเอาที่สะดวกตัวเอง นี่ได้แล้ว เห็นไหม เห็นไหม น่ากินบ่ ป้าก็จะทำแบบนี้แหละ <laughs> ผักก็มีถั่ว มีแตงกวา ขนมจีน ไข่ต้ม เดี๋ยวชิมก่อนว่าเป็นยังไง อยากกินมากเลย อยากกินหลายวันแล้วแต่ไม่กล้าทำ เพราะว่ากินปลาร้า วันนี้ปลอดสักหน่อย แซ่บ หอมกระชาย <laughs> แซ่บจะใส่ได้แล้วจ้ะ ใส่ได้แล้ว เบิด ทีนี้เราก็มากินได้เลย ตักราดในถาดนี่แหละ ถาดใหญ่ซื้อได้จ้ะ มีพริกป่นด้วย ต้องใส่พริกป่น เพราะว่าต้มไปไม่ได้ใส่พริก ขนมจีนเป็นก้อนจะเป็นยังไงไหมเนี่ย ขยี้หน่อยเนาะ หรือใส่น้ำร้อนแล้วเขาก็จะออกมา ขนมอร่อยอร่อย ขนมจีนสีสัน สดๆ นะจ๊ะเนี่ย เขาบีบสดๆ มาเลย อันนี้ก็จะใส่น้ำราดร้อนๆ อุ้ย ผักข่อยสิสุกวะเนี่ย ใส่น้ำยั่ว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 เลยจ้า มาเด้อ ผู้ใดอยากกิน เฮ็ดกินเองได้จ้า แบบนี้ล่ะ แบบนี้ละ แบบนี้ละ ใส่พริกหน่อย พริกหน่อย <laughs> แนวกินป้า <laughs> ว่าสิอบไก่อบหมูก็บ่เอาแล้วจ้ะ กินแค่นี้ละ พริกเผ็ดๆ จักหน่อย เซาเซาเซา มาเด้อจ้า ซาวขนมจีนนำกัน ใครจะซาว อุ้ย เหยียบแมวจ้ะ โอ้ ลูกจ๋า ทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ ป้าก็ไม่ได้ดู <laughs> ขอโทษนะมินโฮนะ ไม่ได้ตั้งใจ เหยียบพุงมินโฮนิดนึง เฉียดเฉียดเฉียดนะมินโฮเนาะ มินโฮมานอนตรงไหนตรงนี้อะ ไม่ไปนอนในบ้านนะมินโฮ อ้าวจ้ะแค่นี้ก็เสร็จพิธี <laughs> วิธีทำขนมจีนป้าทำเลยกินเลย น่ากินบ่จ้าน่ากินบ่มาเด้อมาเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าพริก เผ็ดเผ็ดแซ่บๆ เห็นบ่เห็นบ่ กินง่ายๆจ้ะ คุกคุกคุก เศร้าเศร้าเศร้า ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้ะทุกคนมาเด้อมาเด้อน้ำลายแตกน้ำลายแตน <laughs> อยากกินหลาย อยากกินหลายมื้อเลยจ้ะ อยากกินขนมจีนเส้นที่บ่แม่นมีสีสันแม้แต่ <laughs> โดด ซื้อมาหลายโดนโดนโดนก็หมดเหลือแต่แบบมีสี คนบ่มักกิน ไข่ต้มยางมะตูมนะเนี่ย เห็นไหมจ๊ะยั่วๆเลยมาจ้ะมา ว่าสิปิ้งไก่อบไก่อบหยังกะ พอแล้วจ้ะ <laughs> ส่ำนี้แหละเนาะแซ่บๆคลุกๆซะกันให้เข้ากับเนื้อ มาเด้อมาเด้อกินนำกัน รับรองแซ่บ ยั่วๆยั่วๆ พอไป อยากชิมจังเลย อยากชิมจังเลย ใส่เส้นแล้วเป็นยังไง น้ำหน่อยไปปะ แซ่บ แซ่บเสด็จใส่น้ำไปอีก ซาวน้ำยั่วๆ ซาวน้ำยั่วๆยั่วๆ เห็นปะจ้ามาเด้อมาเด้อกินนำกันพู้นน่ะเป็นตาแซ่บบ่บัดเนี่ย <laughs> เรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อมาเด้อจ้าทุกผู้ทุกคน กินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้าแซ่บๆจ้าแซ่บๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม เมื่อเช้านี้เฮ็ดคลิปอันนึงจะเฮ็ดคลิปอันนึงคลิปต้มข้าวเฮ็ดข้าวต้มปลากระพงซั่น <laughs> เฮ็ดเรียบร้อยปรากฏว่าโทรศัพท์ดับจ้ะ โทรศัพท์น็อก ไปเอาเครื่องเก่าแม่จ้ะไปอัดคลิปโทรศัพท์น็อกก็เลยบ่ได้ <laughs> คลิป ก็เลยต้องมาต้มน้ำเฮ็ดคลิป ขนมจีนซาวน้ำจ้ะนี่แหละอร่อยกว่าข้าวต้มอีกจ้ะมาเด้อจ้ะ แซ่บแล้วดิเนี่ย <laughs> มาจ้ะมากินนำกัน ซิมกันค่ะนะคำเดียว ซิมซิมซิม แซ่บค่ะ ขอบคุณจ้ะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆ